ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม BlueArchive ครับ โดยคลิปนี้เราจะมารีวิวตัวละครตู้ Limited วงเล็บ rerun นะครับนะที่จะเข้ามาในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนี้ก็คือตัวของน้องคารินบันนี่เกิลครับ ตัวละครตัวนี้นะครับนะถือว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่มี แอล ทู ดี ที่สวยมากๆครับ หลายๆคนก็ชอบน้องแกพอสมควรเลยนะ จึงมีการครับผมเล็งว่าจะเปิดหาน้องแกมาสะสมนะครับนะ แต่ถ้าเกิดพูดในเรื่องของการใช้งานล่ะ ตัวของคารินบันนี่เกิลครับผมนะในยุคปัจจุบันนี้ยังถือว่าเก่งไหมควรเปิดหรือควรปั้นแค่ไหนครับผมคลิปนี้เรามาสรุปให้ฟังกันนะครับ และเช่นเดิมหากต้องการเติมเงินเกม BlueArchive ขอแนะนำบริการร้านเติมเงินเกมเรือจีโร่เติมเงินได้ทุกแพ็กในเกมถูกกว่าเติมเอง มั่นใจปลอดภัย สนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป คลิก เลย เอาละครับผมก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปตัดสินกันนะว่าน้องแกควรปั้นไม่ควรปั้นนะครับนะเรามาเช็คดูในส่วนของ skill ต่างๆของตัวน้องคารินบันนี่เกิลกันดีกว่านะครับนะว่าตัวละครตัวนี้มี skill แบบไหนกันนะครับ โดยตัวของคารินบันนี่เกิลครับนะจะเป็นตัวละคร striker ครับผมตำแหน่ง damage กระสุนฟ้าเกราะเหลืองนะครับนะในเมืองสีแดงกลางแจ้งสีเหลืองในอาคารสีเขียวนะครับนะ skill ของคารินบันนี่เกิลครับมีดังต่อไปนี้เลย EX skill ครับผมค่า cost เจ็ดนะครับผมนะสร้างความเสียหาย ห้าร้อยยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะแก่ศัตรูในพื้นที่กล้วยนะครับผมนะและก็ไม่สนค่าพลังป้องกัน สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ skill พื้นฐานครับนะสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะทุกๆ ยี่สิบห้า วิ และไม่มีการสนค่าพลังป้องกัน สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ skill ตัวครับผมเพิ่มค่าพลังโจมตีนะครับนะ skill รองครับผมเมื่อมีการกดใช้ค่า EX skill นะครับผมนะจะได้รับในส่วนของค่าคีนะครับนะอ่า ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า นะครับผมนะเป็นเวลา สี่สิบ วิครับ อ่าโอเคนะครับนะในส่วนของจุดเด่นของบอสตัวนี้เอ้ยตัวละครตัวนี้นะครับนะก็ต้องยกให้ในเรื่องของการที่โจมตีที่รุนแรง และก็ไม่สนในเรื่องของค่าพลังป้องกันศัตรูนะครับนะถึงแม้ตัวละครคาริบันนี่เกิลครับผมจะเป็นตัวละคร limited ยุคแรกๆแต่ในเรื่องของค่าพลังโจมตีนะครับผมก็ถือว่ายังอยู่ในส่วนของ top อยู่ในยุคปัจจุบันนี้นะดังนั้นในส่วนของค่าพลังโจมตีครับผมของตัวคาริบันนี่เกิลก็ถือว่ายังถือว่าพึ่งพาได้ในยุคนี้นะและยังมีในเรื่องของเอฟเฟกต์ครับผมที่ไม่สนในเรื่องของค่าพลังป้องกันศัตรูด้วยก็เลยทำให้น้องแกเหมาะมากๆครับผมอาลาเอาไปเจอกับศัตรูที่เป็นพวกเกราะหนาของสีฟ้านะครับ อ่า แล้วก็ยังมีในเรื่องของความแม่นยำครับผมที่สูงนะก็ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างถือว่าหวังผลได้ดีเลย มาพูดที่ข้อดีไปเรียบร้อยแล้วขอเริ่มในส่วนของข้อเสียกันบ้างนะครับนะข้อเสียที่หนึ่งครับผมของคาริบันนี่เกิลครับนะก็คือเป็นตัวละครที่มีค่า skill ที่แพงมากค่า cost เจ็ดครับดังนั้นถ้าเกิดเราไม่เล่นคู่ในส่วนของตัวละครลดค่า cost อย่างเช่นตัวของอุยหรือฟูกะปีใหม่ครับนะก็ทำให้ตัวละครตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวละครที่มีการใช้งานที่ยากมากๆนะครับนะ อย่างที่สองครับผมนะก็คือตัวละครตัวนี้เนี่ยต้องไปลุ้นในเรื่องของค่า critical นะครับนะเพราะว่าถ้าเกิดตัวละครตัวนี้ยิงไม่ติด critical damage ค่อนข้างจะถือว่าหายไปเยอะอยู่พอสมควรนะเพราะว่าตัวของคารินเนี่ยก็คือจะมีแค่ในส่วนของ damage อย่างเดียวเลยครับนะมีแต่การเพิ่มพลังโจมตีอย่างเดียวเลย มันเลยถือว่าเป็นตัวละครยุคเก่าๆนะที่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีเอฟเฟกที่หวือหวาเท่าไหร่นะครับนะมีแต่เพิ่มพลังโจมตีครับผมแล้วเราก็ต้องไปลุ้นครับผมว่าจะตีติดคีไม่ติดคีนะแน่นอนครับผมว่าทางสเกลตัวเกมนะครับนะเขาก็เพิ่มครับผมในส่วนของ อ่าค่าคีนะครับผมให้มันง่ายขึ้นนะทำให้โอกาสยิงติดคีง่ายขึ้น แต่ก็อย่างที่บอกไปครับค่าคีมันก็วัดผลกันทีว่าติดบ้างไม่ติดบ้างนะก็เลยเวลาใช้งานจริงก็ค่อนข้างถือว่ายากอยู่พอสมควรนะครับ อืมและอย่างที่บอกไปครับผมนะน้องแกเป็นตัวละครถนัดพื้นที่แค่ในอาคารเท่านั้นนะครับถ้าศัตรูโผล่มาไม่ใช่พื้นที่ในอาคารตัวของคาริบันนี่เกิลก็อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่เราเลือกต้นๆนะเพราะว่ามันจะทำให้ damage ของน้องแกหายไปเยอะอยู่พอสมควรเลย อ่ะโอเคนะครับนี่คือผลข้อดีข้อเสียครับผมของตัวคาริบันนี่เกิลนะครับนะทีนี้เรามาพูดในส่วนของยุคปัจจุบันกันดีกว่า ยุคปัจจุบันนี้ตัวของคาริบันนี่เกิลยังถือว่าจำเป็นไหมนะครับนะในยุคนี้นะครับผมนะตัวละครที่สามารถตีเปรูเซล่าครับผมก็มีได้หลายตัวนะครับนะอย่างเช่นคาริบันนี่เกิลก็เป็นหนึ่งในนั้น ตัวที่สองครับผมนะก็เป็นตู้ทั่วไปนะครับผมก็จะเป็นตัวของน้องอิโรฮะนะครับนะก็เป็นตัวละครถนัดพื้นที่ในอาคารเหมือนกันนะครับนะพลังโจมตีก็อยู่ประมาณนี้นะถือว่าเยอะใช้ได้อยู่ และแถมอิโรฮะครับผมก็สามารถเอามาเล่นคู่กับตัวของน้องอิบุกินะครับผมนะก็ตรงส่วนนี้ก็ช่วยให้ตัวของอิโรฮะเก่งขึ้นอีกต่างหากนะเพราะว่าอิบุกิก็สามารถรวมร่างกับอิโรฮะได้ด้วยนะครับ อ่านะครับผมอันนี้นะต่อไปครับผมก็คือตัวละครที่สามนะครับผมนะที่นิยมในเรื่องของการตีเปโรเซล่าครับก็เข้าเป็นตัวของโฮชิโนะครับผมเวอร์ชัน combat นะครับนะเพราะว่าร่างนี้เนี่ยในส่วนของโหมดโจมตีนะครับนะก็ค่อนข้างจะถือว่าใช้งานกับการตีเปโรเซล่าได้ดีมากๆนะครับนะ โดยเฉพาะตัวของโฮชิโนะเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างถือว่าขี้โกงมากๆเพราะว่าตัวของโฮชิโนะมีสองโหมดครับนะดังนั้นปั้นหนึ่งตัวได้สองนะครับผมเรียกว่า two in one เลยนะเรียกว่าโคตรคุ้มเลยปั้นหนึ่งได้สองนี่คือว่าคุ้มมากๆและ skill ครับผมของโฮชิโนะนะครับผมนะก็ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างถือว่าโหดใช้ได้อยู่ นะ อ่า skill พื้นฐานก็ถือว่าโหดเช่นเดียวกันนะครับนะเพราะว่ายังมีในเรื่องของการที่เมื่อกระสุนหมดปุ๊บเนี่ยก็จะมีการโจมตีสร้างความเสียหาย สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ อ่านะครับผมแล้วก็ยังมีในเรื่องของการเพิ่มระยะโจมตีการเพิ่มความเสียหายคีนะครับผมนะแล้วก็มีการเพิ่มในส่วนของการโจมตีไม่สนค่าพลังป้องกันศัตรูถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าขี้โกงมากๆเลย อือฮึ อ่ะโอเคครับงั้นถามว่าตัวของคาริบันนี่เกิลในยุคนี้ควรยังต้องเปิดหรือควรต้องปั้นไหมนะครับนะในส่วนของฐานะนักสะสมนะครับผมนะใครที่ชอบในส่วนของ แอล ทู ดี ของน้องแกครับผมก็สามารถเปิดหาได้นะเพราะว่าชุดบันนี่เกิลก็ต้องบอกเลยว่ามันค่อนข้างจะเป็นชุดที่ ค่อนข้างจะหายากครับผมนะ ไม่ต่างกับพวกชุดว่ายน้ำสักเท่าไหร่ครับดังนั้นถ้าเกิดใครเป็นซีรีส์นักสะสมครับผมนะหรือชอบในส่วนของตัวน้องคาริบันนี่เกิลก็สามารถเปิดเอามาสะสมได้แต่ในเรื่องของการใช้งานนะครับผมนะบอกไว้ก่อนเลยว่าค่อนข้างจะถือว่าเอาไปพอสมควรครับในยุคปัจจุบันนี้นะเพราะว่าตัวของคาริบันนี่เกิลครับผมนะค่อนข้างจะถือว่าใช้งานได้เฉพาะคอนเทนต์เฉพาะทางจริงๆก็คือจะใช้ได้เต็มที่ก็แค่พวกสายของ raid boss นะครับผมนะเปโรซิล่านะครับนะทำไมต้องเป็นแค่เปโรซิล่าครับอย่างแรกก็คือตัวเปโรซิล่าก็เป็นตัวละครที่มีพลังป้องกันที่สูงมากดังนั้นคาริบันนี่เกิลครับผมนะเวลาน้องแกยิงแล้วไม่สนค่าพลังป้องกันตรงส่วนนี้ซึ่งมันก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีนะซึ่งแน่นอนว่าตัวของโฮชิโนะคอมแบทก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันอือฮึ เพราะถ้าเกิดไปเทียบกับพวกบอสนะครับผมนะสีฟ้าสีอื่นเลยนะครับนะก็ต้องบอกเลยว่าเปโรซิล่านี่ถือว่าเป็นบอสที่มีค่าพลังป้องกันที่สูงมากดังนั้นเนี่ยการเอาตัวละครที่ยิงมาและไม่สนในเรื่องของค่าพลังป้องกันครับนะก็ตัวของคาริบันนี่เกิลก็ค่อนข้างถือว่าตอบโจทย์ได้ดีมากแต่ก็ต้องให้คาต้องให้เปโรครับผมโผล่มาในพื้นที่นะครับผมนะที่เป็นในส่วนของไออาคารครับผมจะถือว่าดีมากๆเลยถ้าเกิดปัวบอสครับผมนะเปโรซิล่าไปโผล่ณพื้นที่กลางแจ้งขึ้นมาแน่นอนครับผมว่าเราจะไปใช้ตัวอื่นนะครับผมอย่างเช่นโฮชิโนะคอมแบททันทีนะครับนะ อ่ะและถ้าเกิดศัตรูครับผมโผล่มาในพื้นที่ในอาคารก็แปลว่าจะใช้ตัวของคาริบันนี่เกิลใช่ไหมมันก็ต้องพูดในเรื่องของความคุ้มค่าในเรื่องของการปั้นตัวละครครับอย่าลืมนะว่าตัวของโฮชิโนะเนี่ยต่อให้ศัตรูครับผมนะหรือบอสครับผมโผล่มาในพื้นที่ในอาคารครับลุงฮกก็สามารถทำงานได้ดีอยู่เพียงแต่ว่าประสิทธิภาพอาจจะลดลงนะครับนะแต่อย่าลืมว่าการปั้นลุงฮกครับผมหนึ่งตัวเราจะได้ถึงสองตัวละครในเวลาเดียวกันนะครับนะทำให้ตัวของการใช้งานหรือคอนเทนต์โดยรวมนะครับนะตัวของการปั้นโฮชิโนะเนี่ยค่อนข้างถือว่าคุ้มค่ามากกว่าเพราะว่าอย่าลืมว่าลุงเนี่ยแกมีสองโหมดและพอสองโหมดของน้องแกลุงแกเนี่ยนะก็สามารถเอาไปต่อยอดกับบอสได้หลายตัวนะครับนะอย่างเช่นในส่วนของบอสชิโร่คุโระนะครับนะตัวของลุงฮกก็สามารถจะใช้งานได้หรือจะเป็นในส่วนของบอสที่กำลังจะเข้ามาอย่างบอสคล็อกมานะครับผมนะโหมดตั้งป้องกันก็ถือว่าใช้งานได้ดีอยู่ อือฮึ อ่ะนะครับนะก็เรียกว่าทำให้ความคุ้มค่าครับผมนะในเรื่องของการปั้นตัวละครเดี๋ยวโฮชิโนะคอมแบทก็ค่อนข้างจะถือว่าน่าสนใจมากกว่านะครับและเอาจริงก็คือตัวของโฮชิโนะร่างนี้เนี่ยก็สามารถเอาไปต่อยอดครับผมกับบอสก็อตได้ด้วยเรียกว่าปั้นหนึ่งตัวลงบอสได้ถึงสามตัวเลยก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆหากไปเทียบกับตัวกับคาริบันนี่เกิลครับผมเนี่ยที่ปั้นมาแล้วลงได้แค่บอสในสูตรของอ่าเปโรซิล่าตัวเดียวนะครับผมนะก็ต้องบอกเลยว่าความคุ้มค่านี่คือต่างกันเยอะอย่างที่เห็นเลย อือฮึ และลองมาครับผมในส่วนของตัวอิโรฮะนะครับนะซึ่งเป็นตัวละคร special นะครับนะก็ต้องบอกว่าตัวละครตัวนี้ก็ตีเป็ดในอาคารได้ดีไม่ต่างกับตัวของคาริบันนี่เกิลแต่เนื่องจากว่าความง่ายในการ play นะครับผมนะเพราะว่าตัวของอิโรฮะครับผมได้ buff เสริมจากการมาการมาของตัวของอิบุกินะครับนะก็เลยทำให้ตัวของอิโรฮะเนี่ยก็เลยทำให้เล่นง่ายขึ้นไปอีกทีหนึ่ง และอิบุกิก็ถือว่าเก่งมากด้วยนะเอาไปใช้งานได้หลายคอนเทนต์ด้วยดังนั้นเนี่ยก็เลยทำให้ตัวของคาริบันนี่เกิลครับผมนะถึงแม้จะเป็นเทพในส่วนของการตีเป็ดในอาคารก็ตามแต่ในเรื่องของคอนเทนต์ยุคปัจจุบันหรือความคุ้มค่าในเรื่องของการปั้นก็ต้องบอกว่าเป็น รอพอสมควร ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่นะครับผมนะไม่แนะนำให้ปั้นนะครับนะแต่ถ้าเกิดผู้เล่นเก่านะครับผมนะที่ปั้นตัวละครตัวนี้มานานแล้วนะครับผมนะก็อาจจะพอต่อยอดได้สักนิดหน่อยนะครับนะ ก็ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นที่เป็นเริ่มต้นที่ไม่เคยมีตัวละครตัวนี้ก็แนะนำให้ข้ามข้ามไม่ต้องปั้นนะครับนะแต่ถ้าเกิดใครที่ปั้นมาห้าดาวปืนสองแล้วนะครับผมนะก็อาจจะเอามาใช้งานต่อนิดๆหน่อยๆครับผมนะแต่ก็ไม่แนะนำให้เชียร์ไปปั้นห้าดาวปืนสามนะแนะนำว่าถ้าเกิดปั้นมานานแล้วค่อยๆแลกเศษครับผมจากร้านค้านะครับผมนะสอบประเมินผลนะครับนะ ไอ้ร้านค้าเหรียญรองทักษะนะครับนะค่อยๆแลกเอานะครับนะค่อยๆปั้นตัวส่วนนี้ก็ถือว่าพอแล้วล่ะนะ จะได้ไม่รู้สึกว่าเปลืองเท่าไหร่นะครับ เนี่ยก็ไปแลกๆเศษขึ้นมานะครับนะ อ่ะเนี่ยครับผมนะเนี่ยก็แลกๆไปเรื่อยๆครับนะรู้สึกตัวอีกทีนึงก็อาจจะเต็มแล้วก็ได้นะ โอเคครับก็จบไปเรียบร้อยครับผมนะสำหรับความคุ้มค่าครับผมของการเลือกเปิดตัวของคารินบันนี่เกิลนะครับนะอยู่เพียงเท่านี้นะหากชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับและหากมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมกันมาได้เลยนะครับวันนี้ผมHotspringCatขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ